ในคลิปนี้นะครับผมจะมาตีบวกสามดาบโลกหนึ่งนะฮะตั้งแต่เลเวลหนึ่งเลยมาดูกันว่าผมจะทำได้ไหมแต่ก่อนอื่นเลยนะครับเราเนี่ยต้องเก็บเงินให้ครบ หกหมื่น เบลีก่อนนะฮะเพราะว่าต้องไปซื้อสามดาบที่เกาะหิมะนั่นเองซึ่งสถานที่ที่ผมใช้เก็บเงินนั้นก็อยู่ที่เกาะบากี้นะครับก็คือเกาะดั้งเดิมที่ผมเคยเก็บเมื่อก่อนเลยนะฮะแม่ไม่ได้มาเก็บเงินนานมากๆเลยนะครับนานๆทีเราจะมาทำคอนเทนต์แบบนี้นะเพราะช่วงนี้ไม่ค่อยมีอะไรทำเลยก็อย่างที่บอกครับผมเก็บเงินวนไปเรื่อยๆนะฮะเปลี่ยนเซิร์ฟแล้วก็วนเก็บไปเซิร์ฟหนึ่งก็ได้ประมาณสัก สามพัน มั้งผมไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ก็เก็บไปเรื่อยๆแหละเดี๋ยวก็ได้เองและแล้วก็มาถึงกล่องสุดท้ายนะครับเก็บกล่องนี้เสร็จก็ครบ หกหมื่น เบลีพอดีหลังจากเก็บเงินครบแล้วเนี่ยผมก็ได้ทำการวาร์ปกลับมาที่เกาะแรกแล้วก็เสกเรือมุ่งหน้าไปต่อที่เกาะสโนนะครับเพราะเราเนี่ยต้องไปซื้อดาบที่เกาะนั้นเมื่อมาถึงเกาะสโนแล้วนะครับผมเนี่ยก็ได้มุ่งหน้ามาเก็บกล่องก่อนเลยนะฮะเนื่องจากว่าเราเก็บกล่องเยอะจนหลอนนะครับเห็นกล่องไม่ได้ต้องเก็บทุกทีหลังจากเก็บกล่องเสร็จแล้วก็ได้เวลามาซื้อดาบซึ่งก็คือที่พวกคาตานะนั่นเองนะครับใช้ หกหมื่น เบลีอย่างที่บอกไปเลยโอเคก่อนที่เราจะไปดูกันต่อนะครับฝากกดไลค์คลิปนี้สักคนละไลค์แล้วก็ตัดเข้าโฆษณาแป๊บ Crystal Shop เว็บเติม Robux ราคาสุดคุ้มแถมมีบริการกด game pass map ต่างๆอีกด้วยไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits All Star Anime Adventure Baseball Toilet Tower Defense และยังมีบริการหาของในเกมอีกด้วยนะครับหรือถ้าหากว่าใครเนี่ยอยากมี ไอ ดี เล่นแต่ไม่อยากฟาร์มเองทางร้านก็จะมีไก่ตันมาเสิร์ฟถึงที่ครบขนาดนี้ต้องที่นี่เลย Crystal Shop เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่แมป Blox Fruits อีกแล้วนะฮะในวันนี้นะครับผมก็อย่างที่ผมอธิบายไปต้นคลิปเลยนะครับว่าในวันนี้จะมาตีบวกสามดาบเล่มนี้ตั้งแต่เลเวลหนึ่งเลยซึ่งมันต้องใช้วัตถุดิบค่อนข้างที่จะเยอะนะครับก็จะมีเป็นในเรื่องของเศษเหล็กนะฮะกับหนังสัตว์นะครับแต่ว่าโชคดีที่สองอย่างเนี่ยมันสามารถหาได้อยู่ที่เกาะ Pirate Village เลยนะก็คือเกาะหมู่บ้านโจรสลัดซึ่งแหล่งตีบวกก็จะมีอยู่เออเกาะแรกไม่มีแล้วเหรอเมื่อก่อนผมจำได้ว่าเกาะแรกมันมีนะหรือเปล่าวะเนี่ยเมื่อก่อนมันจะยืนอยู่แถวๆตรงเนี้ยแต่ว่ามันจะมีอีกจุดหนึ่งก็คือตรงเกาะ Pirate Village นี่แหละก็คือทำเสร็จตรงนั้นหาของเสร็จก็ตีบวกให้เสร็จเลยแล้วก็ในวันนี้ผมมากับแฟนผมนะถ้าผมเปิดไมค์ไปแล้วนะครับผมอาจจะเขินๆนิดนึงนะครับโอเคฝากกดไลค์พวกผมด้วยแล้วกันนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลยเธอมีแฟนเป็นยูทูบเบอร์อ่ะเธอไม่เป็นยูทูบเบอร์ตามแฟนเลย
ก็จะไปเป็นยูทูบเบอร์ไหมครับ
ทำไมเธอถึงเป็นยูทูบเบอร์ไหมครับเธอไม่อยากเป็นยูทูบเบอร์ Roblox แบบเขาเหรอ
ชอบ เขาชอบเล่นไมค์ครับ
อ๋อ นี่ไงเธอเขาจะพาเธอไปที่เกาะนู่น เกาะมันชื่อว่า Pirate Village เป็นเกาะโจรสลัด ซึ่งเขาเนี่ยต้องไปเอาเอ่อพวกเศษเหล็กอะแล้วก็เอามาตีบวกไอ้ดาบเล่มเนี้ย เกาะนี้แหละ ไม่รู้ว่าเธอเคยมาหรือเปล่า เพราะว่าเขาก็เอารหัสเธอไปฟาร์มตอนนี้เวลเท่าไหร่แล้วนี่
อยู่ตรงไหนอะ
ดูตรงข้างล่างเงินอะ
แค่หนึ่งพัน
หนึ่งพันเลยเหรอ
พันเจ็ดสิบสาม
มา นี่แหละเกาะนี้แหละที่เราต้องฟาร์มกัน
เออ
น่าจะอยู่ที่เกาะนี้นานๆเลย เพราะว่าต้องใช้เศษเหล็กตั้งสิบห้าอัน แล้วก็หนังสัตว์อะหนังคนอะมันต้องใช้กี่อันวะเขาดูแป๊บนึงนะ มันต้องใช้หนังสัตว์สิบห้าอัน แล้วก็เศษเหล็กสิบห้าอันเอ้ยสองอันนี้ก็เท่ากันแหละ น่าจะหาง่ายแหละ ก็เขาต้องตีพวกเนี้ย เธอลองตีมันหน่อย เอาแสงของเธอตีเลย มันจะตายปะเฮ้ยมันตีเธอไม่เข้าดิ เอ้า เออลองเปลี่ยนเป็นกระบองด้านหลังเธอดิ ตีไป ลองต่อยดู ใช้หมัด ใช้หมัดต่อย ลองใช้หมัดต่อยดู ต่อยมันเธอต่อย
เขาเขาต้องเปลี่ยนเปลี่ยนมุมมองยังไงอะทำไมไม่ขยับตามไอ้นี่เลย
แล้วกด shift lock ไหมกด shift อะได้ไหม
อือ
โอเคแต่ว่าเขาจะฟาร์มยังไงดีเธอต่อยทีเดียวตายเลยเดี๋ยวเขา restart ให้โอเคมาตอนนี้ก็ restart เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะให้แฟนผมเขาตีนะฮะตีมอนให้อ่ะเธอลองตีมอนทีนี้ เออนั่นแหละนี่แล้วเขาจะฟันมันไปแบบนี้เฮ้ยทำไมมันเก่งจังวะ เฮ้ย มันเก่งมากเลยนะเฮ้ยเขาจะตายเธอโอเค ไม่ได้ว่ะ ก็คือเราต้องมาลุ้นด้วยแหละว่ามันจะ drop หรือไม่ drop ไงของพวกเนี้ยมันค่อนข้างที่จะเกลืออะไรเกมนี้มันกากตีทิ้งไว้ตีทิ้งไว้นั่นแหละนั่นแหละเดี๋ยวเขาฟันต่อ ไม่รู้ว่ามันจะได้หรือเปล่าวันนี้ยากอยู่นะที่เธอเห็นเขานั่งทำงานนานๆก็เพราะแบบนี้แหละเกมค่อนข้างเกลือเลยยังไม่ได้เลยเนี่ยตีมาสามตัวละ เราต้องตีไปเรื่อยนะครับแบบนี้เพราะว่ามัน drop ค่อนข้างที่จะยากเลยผมไม่รู้ว่ามันมีอะไรที่มันใส่แล้วแบบทำให้ drop ง่ายหรือเปล่านะต้องเอาไป enchant นะครับ ซึ่งผมก็ไม่สามารถ enchant ได้มันอยู่ที่โลกหนึ่งไง ไม่ได้เลยสักอัน อัพซอสเพิ่มฮะแล้วก็ฟาร์มต่อ ตอนนี้เริ่มไม่ใช่เวลหนึ่งแล้วนะ เริ่มมั่วแล้ว เฮ้ยได้หนึ่งได้หนึ่งได้หนึ่งต้องใช้สิบห้าอัน โอ้โหฟาร์มจนเวลสิบห้านะครับได้มาแค่อันเดียวนะ ไม่ drop ว่ะทำไมมัน drop แค่อันเดียววะเอ้ยเอ้ย drop drop หนังมาหนึ่งอันทีนี้ก็ขาดอย่างละสิบสี่เธอเด้อ ไม่อยากจะ act เท่าไหร่หรอก <laughs> ได้เอ่อเศษเหล็กไว้อีกอันหนึ่ง หุ้ยเท่จังวะ เธอใช้ skill ได้นะลองกด Z ดู อืมโคตรเท่เลยกดค้างแล้วก็เล็งได้นะนะเออเล็งก่อนแล้วก็พุ่งไป อืมอุ้ยมอนตายเลยโคตรแรง
ไหนอะเธออยู่ไหน
เขาจะไปเกาะสุดท้ายของโลกที่หนึ่งอ่ะเพราะว่าเดี๋ยวไปรัดเวลสักหน่อยเขาอยากได้ damage ให้มันเยอะกว่านี้เพราะว่าเดี๋ยวมันต้องตีมอนไปครับเดี๋ยวเราเดินทางไปที่เกาะสุดท้ายกันนะเพราะผมต้องไปรัดเวลนะครับไม่งั้นไม่มี damage โอเคนี่ก็มาถึงเกาะสุดท้ายแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะให้แฟนผมเขาตีมอนพวกนี้นะไม่รู้ว่าตีเธอเข้าหรือเปล่าไอ้มอนพวกนี้น่าจะตีไม่เข้าหรอกเพราะเธอก็เวลเป็นพันละลองมาลองมาเอ้ยดีแล้วตีไม่เข้าเธอก็ตีมันไปก่อนเลยอ่ะลองตีไปก่อนอีกสักทีนึง โอเคโอเค เธอลองกดตัว J หน่อยลองกดตัว J เฮ้ยนี่ไงเธอมีฮาคิเอาซื้อมาให้แล้วนึกว่าลืมเธอก็เดินมาตรงเนี้ยเห็นมอนพวกนี้ไหมตีมันสักให้เหลือเลือดสักน้อยๆเลยอ่ะน้อยๆเลยโอเคโอเคโอเคเขาลองตีมันดู ไม่รู้ว่าจะได้ไหมแต่น่าจะได้อยู่อืมอืมเอ้าไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาเกิดใหม่ตรงนี้ละ เออโอ้โหกูจะตาย เขาต้องการหกสิบ mastery อ่ะเพื่อที่จะได้ skill อีก skill หนึ่งโอเคโอเคโอเค อืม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 เออเอาแล้ว <laughs> แล้วมันปามาทางเขาวะอีกทีหนึ่งเออ
อ้าว
อืมไอ้น้องไม่ได้แดกหรอกพี่พี่ผิวผิวอ่ะ ผิวอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเอาทำไงอ่ะนี่ไง
เฮ้ยซิกแซก
โอเคเขาเริ่มแรงละ
ไอ้หมอนี่เหรอ
เออตัวนั้นไม่ต้องก็ได้มันอยู่สูงเขาขี้เกียจขึ้นเอาตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ ตีไปวันนี้เรามีลูกมือนะครับค่อนข้างไวเลยอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยแรงแล้วเริ่มแรงแล้วแต่กลัวว่ะ กลัวว่ะเฮ้ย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 โอเคเดี๋ยวเปิด damage ก่อนเท่าไหร่ละอืม
อ้าว
เออเฮ้ยตัวสุดท้ายได้มั้ยเนี่ยแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
บายบาย
เฮ้ยโอ้ยังไม่ถึงอีกตัวหนึ่งตัวหนึ่ง เฮ้ยมาดีมาดี กลับมาอีกรอบหนึ่งนะครับรอบนี้น่าจะเป็นรอบสุดท้ายที่จะกลับมาแล้วเพราะว่าน่าจะครบโอเคครบแล้วดู skill เขา อืมกระจอกชิบหาย <laughs> แล้วเธอก็ตีมอนให้ตายเลยตีไปเรื่อยจนกว่าเธอจะได้อีก skill หนึ่งเป็น skill ห้าสิบ mastery อันนี้เดี๋ยวเขาจะให้เธอฟาร์มไปก่อนนี่เธอเห็นนี่ไหมเนี่ยบอสมันชื่อว่าบอสไซบอกเธอไปตีมันเลยเปิดเปิดฮาคิด้วยเปิดฮาคิด้วย
<laughs> อย่า
เฮ้ยเฮ้ยเธอ เอาก็ตายจะไหวไหมเนี่ย เพราะว่าไม่น่าไหวอะทรงนี้ตีมันน้องตีมัน
อ๋ออันนี้เธอเหรอ
เออนี่เขาเองแหละเธออย่ามาโขกหัวเขาดิ
เออมันมืดอ่ะเขามองยาก
ไหวไหมพี่ยืนดูไกลๆนะน้องเขาว่าเขาว่าพวกเราไปเลยเฮ้ยเขากลับดีกว่าเธอเธอกดรูปบ้านเนี่ยรูปบ้านไหมโอเคเราจะกลับมาที่นี่เหมือนเดิมนะครับเพราะว่าเดี๋ยวต้องมาฟาร์มให้มันครบนะจะได้ตีบวกสักทีแต่ก่อนอื่นเลยตอนนี้ผมสามารถรับ
<laughs>
quest ได้นะฮะเพราะว่าเลเวลห้าสิบแปดแล้วที่เกาะนี้แค่สามสิบเองทีนี้เขาคิดว่าเขาน่าจะฟาร์มเฮ้ยเธอ อืมกูแรงเขาแรงว่ะพี่มาละน้องพี่ค่อนข้างที่จะเซียนเลย
อันนี้
ดูดู
อันนี้เขาตีไม่ได้ใช่ไหม
เธอเออว่ะเธอตีไม่ได้นี่ว่ะถ้าเธอตีมันจะตาย เลยเฮ้ยอันนี้ไม่ตายเหรอ
นี่นี่ไง
ถ้าเธอใส่ฮาคิจะได้ปะลองใส่ฮาคิดูมันจะแรงขึ้นนะ
นี้
อุ้ยเขาได้หนังสัตว์มาเพียบเลยตอนนี้เป็นหนังคนนี่แหละเพราะว่าเราฟาร์มอยู่ที่นี่เราขาดอีกสิบสองอันสำหรับหนังหมา เฮ้ยเธอตีสักสองสามรอบก็ได้นะเพราะ damage แรงมากเลยเฮ้ยตีสองรอบเออนั่นแหละใส่ฮาคิหรือยัง กด J
ใช่แล้ว
กด J
อ่าเจเหรอ
ไม่ใช่ E เออนั่นแหละ
ใช่แล้ว
โอเคมือดำละตีไปเออตีไปอีกตีไปอีกสองทีพอไอ้สองทีก็ได้สวยเขาพาเธอไปตีบอสไปไหมบอสเกาะนี้ค่อนข้างที่จะกระจอกเลยอ่ะ
ไหนอ่ะ
มานี่มานี่มานี่ไอตัวหัวโล้นตรงนี้คือที่ที่เขาต้องมาตีดาบไงเนี่ยเธอเห็นไอบอสข้างบนนั้นไหม มันกระจอกมากเลยอ่ะมันไม่เก่งหรอก หรืออาจจะเก่งไม่รู้นะสำหรับผู้เล่นใหม่แต่ว่าสำหรับเธอไม่เก่งหรอกโอ้ยทุบสองทีตายคืออะไรวะโอเคเราจะมาฟาร์มต่อนะครับได้มาอีกอันหนึ่งแล้วฮะตอนนี้ก็ขาดหนังสัตว์อีกสิบเอ็ดอันนะฮะแล้วก็เศษเหล็กนี่ขาดสิบสามอันอืม เดี๋ยวเราเผื่อก่อนเธอไปเธอลองเดินไปด้านหลังนู่นน่ะลองเดินไปดู โอเคตีไปพวกนี้ก็ drop เหมือนกันแต่ไม่รู้มันจะ drop ง่ายหรือเปล่าอาจจะ drop ง่าย drop ยากก็ไม่รู้ อืม รู้สึก drop ยากกว่าเดิมวะตอนนี้เขาต้องการเงินที่จะไปสุ่มผลปีศาจด้วยเพราะว่าเขาไม่มีผลปีศาจแล้วมันแบบโดนมอนตีตลอดเลยเราก็จะฟาร์มต่อนะครับวนไปเรื่อยๆจนกว่าจะ drop มาจนครบตรงนี้น่าจะตีประมาณสามทีเฮ้ยได้อีกนึงว่ะ ขาดอีกสิบอันสลับหนังสัตว์ ไปบอกไปบอกไปนำไอ้บอก
ไง
ไปไปเดี๋ยวพาไปเดี๋ยวพาไปเธอยังไม่ได้สุ่มผลเลยน่าจะสุ่มได้อยู่
ไม่หรอกเขา
อ่ะลองเอาเมาส์คลิกไว้บนเรือเขาแล้วก็กด R กด R เออนั่นแหละ
อุ้ย
นี่เดี๋ยวไปเกาะป่านี่ใกล้ๆเลยไปสุ่มผลเพราะว่าเขาต้องการผลที่มันแบบเป็นโลเกียแบบเธอผลอะไรก็ได้ที่มันเป็นโลเกียเธอก็น่าจะรู้จักง่ายๆเลยโลเกียก็พวกที่มันแบบเป็นสิ่งที่เป็นสสารตีไม่โดนอย่างนี้เปลวไฟ
ตีนี่ <laughs> ตีหัวเธอ
เธอเกาหลังเหรอ มามาถึงแล้ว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 ขึ้นมาขึ้นมานี่แหละไอหมอนี่แหละกดคลิกไปแล้วก็สุ่มมันกดบายออกมาเฮ้ยเขาได้ผลที่ค่อนข้างที่จะดีไม่ดีหรอกพูดไปงั้นแหละไหนจะได้ผลอะไรโชว์ดิ
อ้าวแล้วตรงไหนอะ
เนี่ยข้างๆอ่ะโอ้แต่ก็ได้อยู่เพราะว่าเราไม่ได้ไปไกลเพราะอันนี้มันคือผลของไอ้บอสที่เราไปตีเมื่อกี้ตอนมันตายอ่ะมันเอาไว้กันดาบได้เวลามีใครใช้ดาบตีเขาไม่ตายพี่มันเกเรวะ
อ๋อสิ่งนี้เหรอ
ไอ้น้อง พี่ค่อนข้างเกเรเลยอ่ะไปเดี๋ยวเราไปต่อนะครับไปฟาร์มต่อให้เสร็จเธอดูเธอดูเธอดูนี่เธอดูนี่ดูดูดูนะดูนะดูนะ มันตีไม่เข้าเขาแยกส่วนไงมันจะหลบดาบนี่ไงเอ้าตีไม่โดนอืม drop ยากแล้วตอนเนี้ย drop ยากมากเลยจริงๆข้างบนนี้ก็มีสองตัวนะแต่จะมาตีก็ได้หรือว่าไม่ต้องตีก็ได้แต่ว่าเขาว่า เอาได้เฉยไอ้นางได้มีอันนึงแล้วโอเคหลังจากนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมกับแฟนเนี่ยก็ช่วยกันตีมอนไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะ drop มาจนครบนะสลับวัตถุดิบในการเอามาตีบวกนะฮะซึ่งใช้เวลาสักพักใหญ่เลยนะครับอยู่บนเกาะนี้เรียกได้ว่า drop โคตรยากเลยไม่รู้ว่าผมเนี่ยมันดวงเกลือหรือว่าเกมมัน drop ยากแบบนี้อยู่แล้วนะหลังจากฟาร์มมาสักพักหนึ่งนะครับอาลองเนี่ยก็ได้เกิดมานะผมก็ได้ทำการเอาตัวหลักเข้ามานะครับแล้วก็พาแฟนผมเนี่ยไปตีอาลองนะครับเพราะผมเนี่ยก็อยากได้ดาบของอาลองเหมือนกันแล้วก็ ไอ ดี แฟนผมก็ยังไม่มีนะพวกเราก็เลยแห่กันไปตีอาลองกันนะฮะ มาเข้ามาเข้ามาไอตัวนี้มันจะ drop ดาบบนหลังมันด้วยเห็นไหม เอาเลยเออนั่นแหละปาดมันเดี๋ยว skill Z แต่มันเธอเขาว่าอืมลุมเลยเฮ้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 ยระวังตัวหลักเขาตายนะเธอต้องรีบฆ่ามันนะเฮ้ยได้ดาบไหม มัน drop อะไรหรือเปล่าไม่ drop ใช่ไหมก็ดีละช่างมันละกันมันไม่ drop ที่เขาจะฟาร์มต่อละไข่แค่อันเดียวเอง drop เฮ้ยอืมโอ้โหดึกแล้วเนี่ยมันยังไม่ drop เลย โคตรนานบอกเลยนานจะจัด โอเคข้างข้าวทำอะไรอ่ะ
ไม่บอก
ไม่มี
<laughs>
เธอไอ้ตรงนู้นปะเนี่ยตรงเนี้ยมันก็จะเป็นตัวขายดาบเหมือนกันมันจะขายเอเนี่ยลูกตุ้มกับสองดาบแต่เธอน่าจะมีหมดแล้วใช่ไหมสองดาบอะไรพวกเนี้ย โอ้ตีจนเวลขึ้นยังไม่ drop เลยหลังจากนี้ก็เหมือนเดิมนะครับผมฟาร์มต่อไปเรื่อยๆนะฮะจนกว่าจะ drop มาซึ่งผมขาดอยู่แค่อันเดียวนะครับก็คือหนังสัตว์นะครับอันสุดท้ายเลยและทุกคนจะสังเกตได้เลยนะครับว่าตอนนี้ไอเศษเหล็กน่ะมัน drop มาโคตรเยอะเลยนะครับซึ่งเศษเหล็กที่ผมมีนะครับมันครบตั้งนานแล้วนะสิบห้าอันแต่มันก็ยังคง drop มาเรื่อยๆนะครับแต่กลับกันแล้วหนังสัตว์เนี่ยแทบไม่ drop มาเลยนะครับเรียกได้ว่าไม่ drop มาเลยก็ได้นะแต่ผมเนี่ยก็ยังไม่ละความพยายามนะครับได้ทำการฟาร์มต่อไปและในที่สุดเนี่ยก็ drop มาสักทีสำหรับหนังสัตว์อันสุดท้าย เฮ้ยเธอครบแล้วอันสุดท้ายฟาร์มจนตับเกือบแตกโอเคมาเดี๋ยวเราจะลองมาตีบวกกันนะครับมาดูกันว่าจะตีบวกได้หรือเปล่าแต่ถ้าเกิดว่าตีบวกไม่ได้แล้วก็ตีหัวโลนๆมันแทนเนี่ยบวก damage มาที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเดี๋ยวก่อนที่จะตีบวกผมจะลองทดสอบ damage ก่อนว่าตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่ตอนนี้หนึ่งร้อยสี่นะครับแล้วลองมาตีบวกดูว่า damage จะเท่าไรเอ่ย นี่กดตีบวกเลย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เยอะมาก ลองดิ บวกมาเป็นหนึ่งร้อยสามสิบนะฮะ ถามว่าแรงไหมผมคิดว่ามันก็เออนิดหน่อยนิดหน่อย อืมเดี๋ยวเขาจะพาเธอไปตีบอสก่อนที่เราจะปิดคลิปดีกว่าอ่ะก่อนอื่นเลยเดี๋ยวต้องไปที่เกาะ snow ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวเขาเนี่ยต้องซื้อ ability ก็คือความสามารถพิเศษถ้าไม่ใช้ฮาคิมันจะไม่สามารถเอ่อตีพวกที่มันใช้สายโลเกียได้เราจะขึ้นไปตีเยติตัวแรกนะครับก็คือข้างบนนี้นั่นเองนี่นี่ระวังนะอุ้ยมันต่อยเขาทีเดียวเกือบตายเธอระวังแล้วมันทุบนะมันทุบได้มันใช้ skill เฮ้ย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 อืมพี่ปาดวิชาสามดาบเธอระวังเธอน่าจะไม่ตายหรอกแต่เขาน่าจะตายอยู่
โอ้ย
มันตามอะไรเธอเนี่ยไม่เข้าเลยโอเค โอเคมาต่อกันที่ volcano นะครับหรือว่าเกาะภูเขาไฟ <laughs> ภูเขาไฟมันเผาเราจะเจอกับพลเรือเอกอาคาอินุอาคาอิยุทธนั่นแหละไม่ใช่ผลแมกมานะเธอระวังเฮ้ย
ทำไมอ่ะ
เฮ้ยตัวนี้จะ drop ปืนด้วยเธอสู้กับมันเร็วเร็วใส่ฮาคิด้วย ใส่ฮาคิด้วยตีมันไม่เข้าน้อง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 แมกมาแมกมาน้อง อะตีมันตีมัน ตายปะตายปะต้องตายละเออนั่นแหละทุ่มหัวมัน ไปไปไป ไปเธอไปไปเลยไปตีมันเออนั่นแหละได้ของไหม drop อะไรไหมไปมารินฟอร์ดบนหลังคาเลยเหรอมันจะมีบอสอีกตัวหนึ่งซึ่งไอตัวนี้จะ drop ผ้าคลุมนะเธอยังไม่มีเพราะงั้นมาเริ่มเลย ตัวนี้กระจอกกับตัวเมื่อกี้เพราะว่ามันเป็นตัวเลเวลน้อยประมาณหนึ่งร้อยสามสิบมั้งแป๊บเดียวก็ตายแล้วเนี่ย ได้ของไหม drop อะไรไหมผ้าคลุมผ้าคลุมกดไปที่ item
ไม่มีอะไรเลย
เราไปต่อกันที่เกาะคุกนะครับก็คือเกาะนี่แหละไพศาลมันจะมีบอสอยู่สามตัวนะฮะจะมีตัวที่สามารถ drop ของได้สองตัว ชึบชึบชึบขอทำ damage ด้วยแต่เขาไม่ทำ damage เขาจะไม่ได้ของมามาตัวนี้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 ไม่ drop ของหรอกแต่ว่า อยากตี เออนั่นแหละจัดการไปเดี๋ยวนึงเขาขอตีตัวนี้สักแป๊บหนึ่งนะให้แบบ damage เยอะๆก่อนอือตัวนี้ใช้ผลได้ นี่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  ทุบทุบทุบโอ้โหแม่งโคตรเก่งเลยมันเก่งว่าเขาไป up เลือดวะเอ้ยอุ้ยเขาได้โอ้โหไม่ได้ของมาเธอได้ของไหม drop ไหม
ไม่เห็นมีอะไรเลย
อ่าเกลือเหมือนกันเลยวะน้อง <laughs> เราจะไปใต้น้ำกันนะครับจะไปจัดการกับบอสมนุษย์เงือกเพราะว่าเธอไหวยังไงเธอก็ไหว เออ แต่คนไม่ไหวน่าจะเป็นเขานะ
ทำไมมันมันเหมือนมีตัวใหม่มาเลยอ่ะอ้าวเขาตาย
สองล่างมันมีสองล่างมัน มันเบียวมันเบียวเดี๋ยวเขารอให้เดี๋ยวเขารอให้ถ้าเกิดไม่มีใครรอดเดี๋ยวมันจะรี ตีมันน้องตีมันตีมันเอ้ย drop ของไหม
ไม่เห็น มีอะไรเลย
มานี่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 เนี่ยเธอมาซื้อของตรงนี้มาอันนี้คือจะได้ของ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันจะมีบีซันโตกับไอ้ดูโอเฮเดสเบดอะ
สิ่งนี้เหรอ
เออนั่นแหละนั่นแหละดาบสองหัวเธอลองตบเขาดิ เขาอยากลองรู้ว่าเธอจะแรงแค่ไหนวะตบเขาดิเฮ้ยเธอตบเขาไม่เข้า
ทำไมเธอยืด
<laughs> เขากินผลนี่ไงผล แยกส่วนโอเคสำหรับวันนี้นะครับน่าจะไม่มีอะไรมากฮะแล้วก็ทำภารกิจเสร็จเรียบร้อยแล้วก็คือการตีบวกสามดาบนั่นเองเป็นอะไรที่ยากมากเพราะงั้นเราจะไม่ทำมันอีกแน่นอนฮะโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีผมกับแฟนผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกคนมากที่เข้ามารับชมกันนะฮะบ๊ายบายจ้า
บ๊ายบายจ้า